ขาชวรรณยัตาหัดขาชิดตามลาเบียรพักตามลาเบียรพักตามเบียบพักเดียวดียาหัดัดไลงดีคุณชิดเท่ ต้องบอกปฏิบัติก่อน1นึ่งสองสสกเจ็ก้าเอาลูกขัเกี้ยนี้ไปบ้านไหนมาเกี้ยทำอะไรบนน่นมาเกยปเนี้ยครับขัเกยนี้เลิกแถวยังอ่ะต้องสั่งเลิกแถวก่อน